ศิธาเล่าเรื่องลุงสองคน คนหนึ่งอยากกลับบ้าน คนหนึ่งอยากเป็นนายก นาวาอากาศตรีศิธา ทิวารี สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก เรื่องของลุงสองคน คนที่หนึ่ง ลุงอยากกลับบ้าน คุณลุงเชี่ยวชาญเรื่องการปั้นนายก ผมตามเชียร์ตลอด 4 คนแล้วเข้าทุกแมตช์ คนที่สอง ลุงอยากเป็นนายก แกช่ำชองเรื่องการเป่าคดีให้เงียบหาย หรือว่าลดเวลาให้ได้ นาฬิกาแกเยอะ ถ้าประชาชนปล่อยให้สองลุงดีลลับ ต่างตอบแทนกันเอง ทั้งคู่จะ happy ending คนหนึ่งได้กลับบ้าน คนหนึ่งอาจได้เป็นนายก นายทุนนักการเมืองเผด็จการ แล้วก็ผู้หากินจากการสูบเงินงบประมาณภาครัฐ ต่างก็สมประโยชน์ happy กันทั่วหน้า แต่ไทยพื้นบ้านอย่างเราๆ รวมทั้งลูกหลานไทยในอนาคต มีแต่เสียประโยชน์ ถ้าเราทำตัวเป็นไทยเฉย ปล่อยให้เป็นแบบที่กล่าวข้างต้น พวกเราต้องอยู่ใต้อำนาจหรือว่าการบงการของลุงต่อไป อาจเป็น 4 ปี 8 ปี 16 ปี ไม่มีใครทราบ จนในที่สุดประเทศไทยจะถูกสูบสิ่งดีๆ จนไม่เหลืออะไรที่มีค่าเพียงพอที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานอีกต่อไป ทั้งที่รอไม่เกิน 10 เดือน สว.ก็หมดวาระ พวกเราก็จะขุดรากถอนโคน ให้เผด็จการสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยได้อยู่แล้ว เหลืออีกแค่นิดเดียวจริงๆ เราต้องสนับสนุนให้ทั้งสองลุงได้กลับบ้านไปเลี้ยงหลานกันทั้งคู่ หลีกให้ไกลการเมือง ลุงคนแรก อดีตนายกทักษิณ คุณลุงไม่ได้เป็นผู้ร้ายหนีคดี อย่างที่สลิ่มพยายามป้ายสี แต่คุณลุงคือผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่ไม่ยอมรับการพิจารณาคดีสองมาตรฐาน อันเกิดจากผลพวงของการรัฐประหาร ผ่านคตส.และก็องค์กรอิสระ ที่เผด็จการนั้นตั้งคนของตัวเองเข้าไปควบคุมวงการ จนเกิดเป็นกระบวนการยุติความเป็นธรรมในไทย การสนับสนุนลุงโทนี่ให้กลับบ้านเลี้ยงหลานต้องเปิดโอกาสให้คุณลุงได้รับความเป็นธรรมอย่างแท้จริง ด้วยการทำกระบวนการยุติธรรมให้โปร่งใส ออกกฎหมายให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางคดีจากการรัฐประหารสามารถยื่นอุทธรณ์ให้ศาลพิจารณาคดีใหม่ ใช้กระบวนการสามศาลตามมาตรฐานสากล ลุงท่านนี้ได้กลับบ้านมาสู้คดีอย่างเป็นธรรม โดยอนุญาตให้ประกันตัวอยู่ที่การพิจารณาของศาลตามกระบวนการปกติ ลุงคนที่สองใช้ใจบันดาลแรงขับเคลื่อนความอยากเป็นนายก ตามลูกยุของลิ่วล้อและนายทุนที่หวังประโยชน์จากการก่อกินงบประมาณของประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาขออะไรแกก็ให้หมด โดนลูกยุมากเข้าก็อยากสำเร็จดังหวังได้เป็นนายกสักครั้งในบั้นปลายชีวิต การสนับสนุนลุงคนนี้ให้ได้กลับบ้านไปเลี้ยงหลานทำได้ด้วยการจับมือกันของสองพรรคใหญ่ฝ่ายประชาธิปไตย เพื่อไทยและก้าวไกลแพ็กกันเป็น 292 เสียง ผมเสนอให้ทำ Advanced MOU สองพรรคทำสัญญาจับมือกันให้แน่น เป็นเกราะเหล็กชนิดเดียวที่จะป้องกันเผด็จการไม่ให้หวนกลับมาทำร้ายไทยได้อีก พวกเราต้องส่งสัญญาณถึงนักการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทย เหลืออีกนิดเดียวประชาชนที่รักประชาธิปไตย เรากำลังชนะแล้ว ความอยากของนักการเมืองต้องไม่อยู่เหนือเจตนารมณ์ของประชาชน สิ่งสุดท้ายที่อยากจะกล่าวก็คือผมมีความเชื่อมั่นว่า อดีตนายกทักษิณจะกลับบ้านได้ ต้องกลับมาแบบที่ประชาชนสนับสนุนแล้วก็ชื่นชม แห่กันไปต้อนรับถึงสนามบิน ผมคนหนึ่งที่อยากไปต้อนรับท่านด้วยความยินดีถึงที่ ไม่ใช่กลับมาด้วยกระบวนการที่ผู้บริหารเพื่อไทยกำลังทำอยู่ในปัจจุบัน จนคนแห่กันไปโห่ขับไล่แบบที่เกิดขึ้นณที่ทำการพรรคในทุกวันนี้ รวมกันเถิดเพื่อไทยก้าวไกล 292 เสียง ประชาชนไม่ได้เลือกท่านมา เพื่อให้ไปเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการสืบทอดอำนาจ สู้เพื่อประชาธิปไตยตามเจตนารมณ์ของผู้ลงคะแนน แล้วประชาชนจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่แท้จริงให้ กลับบ้านเรารักรออยู่ครับ